เหรียญพระพุทธชินราชนะครับ หลังหลวงพ่อสงฆ์กับพ่อท่านรอดนะครับผม วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย ปีหนึ่งเก้านะครับปีหนึ่งเก้า นี่ ส่องดูนะครับ นี่เหรียญออกแบบได้สวยงามมากนะครับตกอักษร คมชัดนะครับ ผิวมีผิวเหรียญมีความเรียบตึงนะ นี่ยันยันนะครับคมชัด นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังเนี่ย หลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่พ่อท่านรอดนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่ยันนะครับคมชัดนะครับ ผิวเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่ตัวอักษรคมชัดนะครับ นี่ สวยงามนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ส่วนเนื้อทองแดงเปลือยก็มีนะครับ นี่ นี่ขอบข้างนะครับ ขอบข้างเป็นขอบข้างแบบปรับ ปั๊มกินครึ่งนะครับแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่อีกข้างหนึ่งนะครับ